5 4 3 2ไปไหม อ่ะอยากให้ท่านพูดถึงงานในวันนี้นะครับเปิดตัวโครงการเป็นไงบ้างครับ
ค่ะ
คือยังไง
อ๋อพูดถึงโครงการ My Ozone
ใช่ครับ
อ๋อสวัสดีค่ะ ก็คือวันนี้โครงการ Bergh Apton หนึ่งใน My Ozone นะคะ เป็นโครงการเปิดใหม่ในโครงการของ My Ozone เป็นคอนโดกึ่งโรงแรมในการลงทุน คือซื้อและการันตีผลตอบแทน 6% 5 ปีแล้วได้อยู่ด้วยตอบโจทย์สำหรับคนที่ต้องการท่องเที่ยวและได้ผลตอบแทนสำหรับเขาใหญ่ My Ozone นะคะ My Ozone เนี่ยจะมีเปิดมาแล้วเฟส1เฟส2 2โครงการแล้ว แต่ตัวนี้เป็นโครงการที่3ค่ะ อยู่พื้นที่อยู่ใน My Ozone เป็นโครงการ การดีไซน์ต้องให้ทางนี้แนะนำนะคะ
รูปแบบดีไซน์เป็นยังไงครับ
รูปแบบดีไซน์
อ๋อ คือ inspiration การดีไซน์เนี่ยครับ คือ inspiration การดีไซน์เนี่ยเริ่มมาจากตอนที่ผมเรียนอยู่อังกฤษ แล้วได้ bring element ของความ modern กับความเป็นอังกฤษมาผสมผสานอยู่ในเขาใหญ่ ซึ่ง landscape เขาใหญ่เนี่ยให้อารมณ์สไตล์เหมือนอังกฤษพอดีในโซนที่เรา locate นะครับในของตัวตึก Bergh Apton ครับ
ค่ะ แล้วไฮไลท์ของ section ที่3นี้เป็นยังไงคะ
ไฮไลท์ที่สามไฮไลท์นี้ใช่ไหมคะไฮไลท์นี้ทั้งดีไซน์ทั้งบรรยากาศของ My Ozone อยู่แล้ว คือจริงๆแล้ว ที่นี่คือจุดที่สำคัญคือ เดี๋ยว <laughs>
5 4 3 2จุดสำคัญครับของไมโครโซน
เอาใหม่ ค่ะสำคัญที่โครงการนี้หนึ่งอยู่ใน My Ozone อยู่แล้วนะคะ มีพื้นที่ส่วนกลางถึงพื้นที่รวม 1,300 ไร่ มีสนามบินเล็ก มีสนามกอล์ฟ 18 หลุม มีพื้นที่สวนผักออร์แกนิก และมีคลินิกที่ดูแลสุขภาพ จริงๆเต็มรูปแบบ ซื้อหนึ่งห้องเป็นเจ้าของ facility รวมทั้งหมดด้วยกันไปคือเหมือนมาเป็นส่วนหนึ่งของ My Ozone นะคะ
แนวคิดไมโอโซนมันคืออะไรยังไงทำไมถึงเป็นไมโอโซน
แนวคิดของ My Ozone จริงๆเกิดจาก เรารู้ว่าเทรนด์ต่อไปเนี่ยทุกคนอยากจะท่องเที่ยว ดูแลสุขภาพ และที่ไหนก็ทำงานได้คือหาอากาศ ยิ่งคนกรุงเทพนะคะ ตกเย็นวันศุกร์ขับรถไปละ นี่คือเทรนด์ต่อไปตรงนี้คือเรามองว่าที่ไหนที่แบบ ใกล้กรุงเทพอากาศดีอย่างเงี้ยค่ะ คือ สิ่งที่เรามองไว้ตอนโน้นค่ะ
ตั้งเป้าไว้อะไรยังไงไหมครับ
ค่ะ
ตั้งเป้าไว้เลยไหมครับ
โครงการนี้จริงๆแล้วอะค่ะเกิดขึ้นจากที่พี่ๆเพื่อนๆที่ซื้อเฟสอื่นไปแล้ว แล้วบอกว่าเมื่อไหร่จะมีเฟสนี้เกิดขึ้นมานะคะ เพราะ โครงการ2โครงการนั้นหมดไปประมาณปีกว่าแล้ว ตัวนี้ได้เปิดใหม่สำหรับสิ้นปีนี้ เพียงแค่ 84 ยูนิตค่ะ เพราะว่าที่สำคัญคือ My Ozone เห็นอยู่แล้วว่าตอนนี้คือ full booking อยู่แล้วก็เลยเอามาเติมในส่วนที่ห้องพักที่จะต้องรองรับคนที่เปิดสนามกอล์ฟที่จะมาตีกอล์ฟนี่ด้วยค่ะ
ที่คุณชายครับ
ครับ
โครงการนี้พูดถึงหน่อยครับว่าเป็นยังไง
อ๋อ ที่จริงเบิร์กแอฟตันเนี่ย คุณหมวยเนี่ยให้ผมเนี่ย ไปดู location ในพื้นที่ 1,300 ไร่ ว่า location ตรงไหนที่มันเหมาะที่จะตั้ง Bergh Apton มากที่สุด ผมก็ไป เที่ยวไปเที่ยวมาอยู่หลายรอบนะฮะผมก็เล็งที่พื้นที่ตรงนี้เนี่ย ซึ่งมันมีวิวที่สวยและเป็นพาโนรามา มันมองเห็นได้รอบทิศทาง เห็นสนามกอล์ฟเห็นทิวเขาที่เราทอดสายตาได้ไกลมากๆ จนสุดสายตานะฮะ แล้วก็เรามองไปเห็น อาคารปราสาทโรงแรมซึ่งเป็นดีไซน์ยุโรปเนี่ย มันได้อารมณ์ของความเป็นยุโรปเนี่ยอยู่ใน Bergh Apton เนี่ยทั้งหมดเลย
อยากให้ท่านฝากเลยครับโครงการดีๆแบบนี้ครับ
ค่ะ ก็ฝากโครงการ Bergh Apton ได้ด้วยนะคะหนึ่งใน My Ozone โครงการนี้เนี่ยจริงๆแล้วคือให้ผลตอบแทน 6% 5 ปีและได้พักด้วย ค่ะ หลังจากนั้นก็คือเราบริหารแบบโรงแรมยาวไปตลอดเป็นเจ้าของโรงแรมด้วยกันใน My Ozone นะคะ
ค่ะ
ถ้าใคร
มีเปิดจองอะไรแบบโปรโม
สนใจ
อ๋อเปิดจองวันที่
ชั่นไหมคะ
3-7 ที่เอ็มโพเรียมนะคะ ในงานที่เอ็มโพเรียมเจอกันนะคะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่
ครับอยาก
ครับ
ะ
ให้
ค่ะขออนุญาต